มาค่ะมื้อนี้มากินลาบปลาเหมือนกันค่ะลาบปลานินค่ะวันนี้ทีสติ้งทีสติ้งโอเคมื้อนี้ไม่พักหลายได้ค่ะว <Sweet S 1> ิก้ดอิซซาสลัดคืเดวิดตลอดกรีนแครอทสดเดย์กับคิวคอมเบอร์แอปพลอนสลัดสวีทพสไลน์เหรอ พักคอร์สค่ะเออมินิคอร์สดิฟรังคอร์มินิคอร์สอ้แล้วมเลตส์อ่ะอย่างโอ้โหอ้เฮ้ยวิ่งีกแล้เกนอยากหลายหมื่นแล้วค่ะอันเห็ s สต oh, ิงกีบีนส์อยู่ท mm ี hmm. well. mm ่น hmm. right? mm ี่ด้วยแต่ถัน t ีมันฉั h จะไปโรเ o o n น s gonna be sitting next to ลยพอนี้เวลาเรากินนี่หรือใครกินกระสางกินแรกค่ะ บุหรว่ดับปินยังไงกินแล้วตองเมล mm. ข้าวเหนียวใหม่ช so sort of อบพวกส่วน fish sauce เหเอคาราบิอาฟิสเ <Yeah. S 2> mm. นี่ยอืมนค่ะผักเยอะแยะเลยวันนี้ผักหลายค่ะชอบพวก c o n v e n i e s t e อืม Do you have any that sort of paste that you put like that? Do you have any? Mm. No. Oh. ก๋วเตียทำามากะปิค่ะ mm hmm. ลาปลาเมนูอนิมัเด็ดアニเฟเวอร์ฟ hmm. mm ิ hmm. mm ิสลัดอือหลอดโซดาเลยเลยแล้วแล้วอขอจะดีดอกเอรทมออะไรนี่แต่ซดเลยแต่โหสั้ อืลล mm ์ยูนิตวัน n ี to e a อ a lot อ mm ืมโอ้ยเลอเหรือเชานะอืมบอกไปี่กินได้หลายคำาอื่นไปหาหมอใกลคริสต์มาสแล้วนี่เรียกคริสตมาส n เนี่ย w a t ส t f o u r t e e n t o d a y อือ isn't it Fourteen w อืม หนักค่ะแล้วไปเห็ดเหตๆๆหนักกับแม่สมศาเสียชีวิตแล้วค่ะแม่เนสมสาดตายอืมเอา t t e k i t ด e n i e d got cat เ eh? เป็นไม่รัดควาเป็นแวรัสชน,ทนิทุนแรง bit sad mm hmm. well lot sad, really. s a d e r เป็นกระเพาะเนี่อร่องหาย mm hmm. ตาแตกนะบัดวิลก็ระูดนิวบัดวิวิทย์เทวับสไคับอลนัดเยี่อาบา้ลรักยี้ม Oh yeah ความรักเล m lucky is fully recovered เ h eh? mm ้ m hmm. she's really good now เจอ lucky แล้วค่ะก็เจอกันสองเดือนคร่วไปเห็นวิลารอาหารดีใจภาษาอังกฤแต่ว่าอันนงเอามาปั่นก็ได้ but we still take the lucky atom h แยกย y e a h h u h cán thì con bay lật Lucky put a lot of weight on it mm. Oh my god Humpuì now Lucky <laughs> We can show the picture mm. Later Oh it's nice Bất cả Kim tham gia Cảm ơn mỏ Đi ăn I like bean salad. I mean, what was in bean salad? Yeah, we will have it sometime. You spread it there. Obviously, you mashed up all the fish, yeah. Mm -hmm. It was like you put garlic in, uh, not garlic, um, chilli. Mm -hmm. mm -hmm. You can have not spicy chilli. No? Spicy, but not too, too spicy. Mm. <laughs> ลาบแซบเป็นพวกหมักลาบชินน้นไงค่ะเป็นมักลาบชินน้นเล็กหน่อยมันสีเขานา <Noise S 1> <sausage. S 2> งเขาเนื้อมากเพ่าขเขาเคลือมากเพื่อ <c oughs> ดิวรังขันที่อะไรได้บ้างอะไรแบบโลหวันสวิทค์ขั้นฉีอันนี้คือ snow peas ตุหดันเตาค่ะ ว่าสุดท้ายคลิปกับอันนี้แหละค่ะอันนี้ว่าไม่อยากถ่ายเลยวันนี้เพื่อนๆแต่อารมณ์เล็กน่อยสัปดา์เดอ I think we will update video I cook already l แตหน้่นนี่เส้นน้อยๆแต่เดื่อยไปเรื่อยล่มหายค่ะ I want to know ฝรั่งและอิตาลีเล่นเมนอนสโซสติ้ง เหม็นค่ะแต่ว่าแซ่บเพราะมักจะกินมัน,น่ละ่ะแรกกินแต่มันกินมันตัวมันแรงแต่ว่ามันอร่อยคือบากันะเลือกพักกะทินกับเนี่ยกับจอเพื่อมากินข้าถิ่นอเอฟคอนเดิ กินก oh, yeah, ่อนโอเคล้วค่ะกับหลานก็มากันอย่างยุ่งก็ได้บอลทีแรกเลยนะก็ได้คอร์สโอ้ย ดิว mm hmm. ผักหลายๆกินมักกินอาหารเมนูประเภทนี้ไม่ได้กินผักหลายครับดิ This menu, สเมนูสลัดหลายได้กูดควาตคนกูดวดเอ็นเวดอ็เวสท์อร์อดเวสทบ a อร์ a บแคนเอ็ดหลอดยอะทุกทัวยูเอนจอหมอล์ยูนววทบ ít cái gì nó Lấy in there more oh. One more Oh, I might have a touch more mm. mm. You must be really hungry mm. I'm always hungry Normally you not eat a lot, right? กินคำใหญ่ๆจากะเทียวถูกลอตเตอรี่เป็นถึกลอตเตอรี่ สองเทือนล่ะค่ะปีเนี่ยเอเซียบินลดแต่ดีทูทามเอาด้วยดีเดียแย่อือเทพเนี่ยบอกซับซะที่มาบ่าวห้าแอบไอ้บินทีน้ำเบ้อเพื่อนถูกสามตัวค่ะ <laughs> ส,สามตัวหน้าสามตัวหลังไอวินทีน้ำเบอร์ ครั้งแรกใบเดียวครั้งที่สองสองใบ I อ i n บ o t ลอต y three ท u m b e r เบอร์เดอะ o ฟ e ร์สวันวันลอตเตอรี่อัลเทอร t คาร์บา o อ t กชูชู get เต o u t ่ก็ได้อกาันประสบการณ์โซนบาทอีกทรีนัมเบอเโอ้ยังมองแ ตั้งแต่ตั้งแต่น้ำแตบด้วยค่ะเวทโบว์อินไทยแลนด์โค้ชฟันพูดอิตน็อตบิทเถอะมันเบ้อขมไหมค่ะมันเบ้อหาบกฟอบ Yeah but we have to stay the weather in Thailand at the moment is still boiling hot mm, Hot really really hot We not o bad like not like a w i n t e r l wow it's hot not that like a cool season it's mm. not mm. yeah. that it, eda can you try one chili to see the What? spicy and no? all yeah yeah come yeah. on let me know spicy or No. it all no yeah? no maybe a little bit but you not a lot eat all you want. What are you trying to do to me <laughs> okay. We had that before, haven't we? Mm -hmm. Mm -hmm. So, Arnie's into football at the moment, eh? Yeah. He wants a football for Christmas. And uh, what else do you want? A beanbag. Mm -hmm. One of those stretchy toys that you can pull the arms and legs. and into drawing at the moment as well. into moment doing isn't he's the she's he well quite well but อันนี้เป็นมักวานลูกค่ะเนเบาพอเป็นเ่าเรื่องว่าลยูกเยกได้ยังคริสต์มาสเด็กฟุตบอลมักเด็กฟุตบอลเขาจนเนี่นี้โอ้สิไปเหรอ่ะสิอินเล้อเข้เฉลี่ยเหรอ โอเคไปก่อนหน้าเราแล้วโอ้โหโอเค let's review ได้บันเฟซบายบายมันจะหน้าเปิดรีวิวทดลองเดี๋ยวเกินต่อไปนะคะเนาะมันจะโดนให้ไป t a ทูลองรีวิวอีดและกรแมดดิฟูดเลฟบายบายค่ะค่ะซูสเวิดส์สต็อกไปกันแล้วแอปปิ้งสวัสดีค่ะบายบาย thank you e v e r have a great day